รู้หรือเปล่าว่ายังมีตอนจบที่วางให้เอลซ่าตายตอนท้ายเรื่อง แล้วเชื่อหรือเปล่าว่าจะมีเวอร์ชั่นที่อันนาขอคริสตอฟแต่งงาน แล้วเชื่อหรือเปล่าว่ายังมีเวอร์ชั่นที่อาณาจักรแอเรนเดลไม่รอดจากการถล่มของคลื่นยักษ์จนอาณาจักรพังทลาย อันดับที่หนึ่ง ในชุดสีม่วงลาเวนเดอร์ที่เอลซ่าสวมใส่ในตอนแรกของภาพยนตร์ ตอนแรกทีมงานได้ออกแบบเฉดสีของชุดนี้ไว้หกเฉดที่เราไม่ได้เห็นในภาพยนตร์ แต่ทีมงานก็เลือกสีม่วงเพราะคิดว่าถ้าเอลซ่าใส่ชุดโทนสีดำหรือสีเข้มหรือสีโทนร้อน นั่นจะบ่งบอกได้ว่าชุดนั้นไม่ได้สะท้อนตัวตนของเอลซ่าเลย สอง ชุดออกเดินทางของเอลซ่าเคยถูกออกแบบให้เป็นโทนสีเข้ม แต่ต่อมาดีไซน์นี้ก็ได้เป็นของอันนาแทน และคงจะเป็นเพราะเหตุผลที่ได้กล่าวไป ก็เลยทำให้ไอเดียของชุดนี้ไม่ถูกนำไปใช้ สาม ชุดออกเดินทางของเอลซ่าเคยถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นชุดราตรียาว และมีผ้าคลุมยาว ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นชุดที่เราเห็นในภาพยนตร์ คุณผู้ชมคิดว่าเอลซ่าใส่ชุดราตรียาวแบบนี้เข้าป่า มันจะ work หรือเปล่า สี่ ชุดตอนเอลซ่าเป็นจิตวิญญาณที่ห้า มีเวอร์ชั่นที่ถูกออกแบบแล้วไม่ได้นำไปใช้ในภาพยนตร์สามแบบ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเวอร์ชันไหนถูกใจสำหรับคุณผู้ชม ห้า รองเท้าของเอลซ่าในชุดจิตวิญญาณที่ห้า มีการออกแบบไว้ทั้งหมดห้าแบบ และมีสี่แบบที่เหลือที่ไม่ถูกใช้ในภาพยนตร์ คุณผู้ชมชอบแบบไหนกันบ้างครับ หก ชุดจิตวิญญาณที่ห้า เคยถูกออกแบบให้เอลซ่ายังเป็นผมเปีย เจ็ด ชุดที่อันนาใส่ในช่วงแรกของภาพยนตร์ที่เป็นสีส้ม ตอนแรกเคยมีการออกแบบไว้อีกเวอร์ชันหนึ่งให้เป็นสีเข้ม ผสมกันระหว่างสีดำกับสีแดง ผมคิดว่าผมชอบเวอร์ชันในภาพยนตร์มากกว่า แปด ตอนแรกอันนาถูกวางให้มีผมเปียทั้งสองข้าง เพราะทีมงานคิดว่ามันทำให้เธอดูเป็นเด็ก แต่สุดท้ายทีมงานก็เปลี่ยนใจ และเปลี่ยนทรงผมเธอให้มีแค่เปียเดียวที่พาดผ่านคอและปล่อยผมลง เพราะมันจะทำให้อันนาดูโตขึ้นมากกว่า เก้า ชุดเดินทางของอันนา มีการออกแบบไว้หลายดีไซน์และหลายสีที่ไม่ถูกเลือกนำมาใช้ และจริงๆแล้ว ดีไซน์ของชุดเดินทางของอันนาเป็นดีไซน์ที่ตั้งใจทำให้เอลซ่าตอนแรก แต่พอทีมงานคิดว่าดีไซน์นั้นไม่ได้สะท้อนคาแรคเตอร์ของเอลซ่า จึงปรับมาให้เป็นชุดของอันนาแทน สิบ ชุดราชินีของอันนาถูกออกแบบไว้ทั้งหมด สี่ เวอร์ชัน และมี สาม เวอร์ชันที่ไม่ถูกใช้ เพราะทีมงานต้องการให้อันนาใส่ชุดที่สะท้อนความเป็นตัวเธอ และสีประจำของเอเรนเดล สิบเอ็ด แหวนขอแต่งงานที่คริสตอฟให้อันนา เป็นแหวนที่คริสตอฟทำขึ้นมาเอง โดยเหล่าโทรเป็นคนที่ขุดหินนั้นขึ้นมาให้เขา เพราะเพชรสีส้มมันหายากมาก ซึ่งก็เป็นสีที่สะท้อนผมของอันนา สิบสอง ในเวอร์ชันแรก คริสตอฟถูกวางเรื่องราวให้เขาเป็นท่านลอร์ดของอาณาจักรที่ต้องคอยทำงานเกี่ยวกับราชวังทุกอย่าง นั้นทำให้เขารู้สึกกดดันและไม่ชอบชีวิตในวัง สิบสาม ราชินีอาดูนาในสมัยที่เธออยู่เผ่านอร์ทันดรา เคยมีการออกแบบให้เธอใส่หมวก สิบสี่ บรูนี่ หรือจิตวิญญาณไฟ เคยถูกออกแบบออกมาให้เป็นสีเทาและสีส้ม สิบห้า บรูนี่เคยถูกออกแบบให้ร่างกายของเขาจะเปลี่ยนไปตามรูปร่างของเปลวไฟ สิบหก เกล หรือจิตวิญญาณลม เคยถูกออกแบบให้มีหน้าตาด้วย ซึ่งเป็นการผสมกันของใบไม้ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงถ้าหากว่าเกลจะมีใบหน้า สิบเจ็ด ยักษ์หิน หรือจิตวิญญาณดิน เคยถูกออกแบบไว้หลายเวอร์ชั่น ก่อนจะเป็นเวอร์ชั่นแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ คุณผู้ชมชอบยักษ์หินเวอร์ชันไหนบ้างครับผม สิบแปด ก้อนอัญมณีที่เป็นหินสลักสัญลักษณ์ของแต่ละธาตุไว้ ตอนแรกถูกออกแบบให้เป็นแค่ก้อนอัญมณีขนาดต่างกัน และไม่มีลายสลัก สิบเก้า เคยมีตัวละครที่ชื่อลอร์ดซาเรนสัน ซึ่งเป็นตัวละครที่ผู้กำกับตั้งใจให้เป็นทหารของอาณาจักรเอเรนเดล ที่ทิ้งชีวิตทุกอย่างไปอยู่ป่าต้องมน แต่ไอเดียนี้ก็ต้องนำเข้าไปปรับรวมเข้ากับเรื่องราวของตัวละครผู้กองเมนเทียสแทน ยี่สิบ มีฉากที่ถูกตัดที่เป็นอีกหนึ่งแนวความคิดในการนำเสนอน็อก หรือจิตวิญญาณแห่งน้ำ ที่มีตำนานว่าน็อกจะเป็นตัวเปิดเผยความจริงของผู้คน ถ้าหากผู้นั้นโกหกก็จะจมลงใต้น้ำ แล้วตำนานนี้ก็ถูกนำไปใช้กับคริสตอฟ ที่ในเวอร์ชันนี้เขาเป็นท่านลอร์ด และรู้สึกไม่ชอบชีวิตที่แอเรนเดล ที่ต้องคอยทำงานในวัง ต้องคอยทำตามกฎ แต่เขาไม่กล้าบอกอันนาว่ารู้สึกยังไง เขาจึงจมลงน้ำ แต่ก็ยังโกหกต่อ จนน็อกต้องลองลากเขาไปชนโขดหิน เขาจึงได้สารภาพทำให้อันนาเปลี่ยนใจที่จะแต่งงานกับเขา
No. No, there's not... Nothing big anyway.
Well, uh, how about you say it before he comes back?
Uh, okay. Uh, I don't like silk pants.
Oh, <laughs> that's okay.
I don't like fancy shoes or regal jackets.
Not a problem.
Uh, I don't like ceremonies or polite conversations! Uh, best not to get involved. Whoa, whoa, whoa!
How about ice mastering and delivering?
No, because it's not a thing.
Formal dinners and ballroom dance? Do you even like your life in Arendelle at all? Just tell me the truth!
No, I don't like my life in Arendelle.
So, it was all a lie? All of it?
Anna, I,
I don't think we should get married.
ยี่สิบเอ็ด มีฉากในโฆษณาที่ทุกคนกำลังเล่นใบ้คำกันอย่างสนุกสนาน จนพอถึงตาเอลซ่า เธอได้โจทย์ในการใบ้สิ่งที่เธอชอบที่สุดในวันคริสต์มาส และคำตอบของเธอก็คือการอยู่กับครอบครัว
Snowballs.
Nailed it. Elsa, your turn.
Uh, oh, my favorite thing about Christmas is... Wow! A special meal that we share together.
Oh, I thought it might be salad plates.
ยี่สิบสอง มีฉากเปิดของเรื่องที่จะเปิดเรื่องด้วยการเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่มาของจิตวิญญาณและความสัมพันธ์ของแอเรนเดลกับเผ่านอร์ทันดรา โดยจะเป็นการเล่าเรื่องด้วยเสียงของผู้บรรยาย จะไม่ใช่การเล่าเรื่องโดยราชาแอกนาแบบในภาพยนตร์
<laughs> Far away, as north as we can go, stood a very old and very enchanted forest. But its magic wasn't that of goblin spells.
แต่ผู้กำกับก็ตัดออก เพราะคิดว่าการเปิดเรื่องด้วยตัวละครที่คนดูยังไม่รู้จักและยังใช้เสียงจากตัวละครที่ไม่มีในภาพยนตร์ มันคงยังไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี เราจึงได้เห็นการเปิดเรื่องในภาพยนตร์ที่เป็นฉากเปิดของอันนาและเอลซ่าในวัยเด็ก
Far away, as north as we can go, once stood an enchanted forest.
The old prologue wasn't necessarily the best entrance into the movie because we introduced the audience to a world that wasn't familiar.
Roamed a nomadic people called the Northuldra.
And it started
และคุณผู้ชมคิดว่าพอเป็นการเปิดฉากด้วยเอลซ่ากับอันนาวัยเด็ก คุณผู้ชมรู้สึกถึงเนื้อเรื่องมากกว่าไหม กับการเปิดเรื่องด้วยตัวละครตัวหลักที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
to the characters that they knew.
Whoa, Papa.
So that made us
ยี่สิบสาม มีฉากเปิดเรื่องอีกเวอร์ชันที่นำเสนอเรื่องราวอีกแบบของตัวละครราชินีอิดูนาและการได้พบกันของราชาแอกนาเป็นเรื่องราวย้อนหลังของอิดูนาในวัยเด็กก่อนที่เธอจะเป็นราชินีแห่งแอเรนเดล เธอกำลังอยู่ในป่าเพื่อตามหาแม่ของเธอท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างผู้คนในแอเรนเดลกับนอร์ทรันดาในฉากนี้ไม่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้เริ่มความขัดแย้งหรือเพราะเหตุใด แต่ผู้กำกับต้องการให้เป็นปริศนาที่จะเป็นแรงผลักดันให้เอลซ่าค้นหาความจริงของเรื่องนี้เพื่อหาคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างแอเรนเดลกับนอร์ทันดรา ฉากที่ถูกลบนี้ยังแสดงให้เห็นว่าอิดูนาช่วยชีวิตแอกนาจากการตกลงมาจากหน้าผา
Thank you.
และในฉากนี้ผู้กองแมทเทียสที่ได้รับมอบหมายให้ปกป้องแอกนาก็ได้นำทั้งคู่ออกมาจากป่าต้องมนไปที่รถลากม้าที่น่าจะพาพวกเขากลับไปสู่แอเรนเดลปลอดภัย ซึ่งในเวอร์ชันนี้ผู้กองแมทเทียสติดอยู่ในป่าก็เพราะด้วยสาเหตุที่เขาต้องการจะเข้าไปช่วยพระราชา แตกต่างจากฉบับภาพยนตร์ที่เขาและทหารอีกบางส่วน แค่หาทางออกไม่ได้ ผมว่าฉากนี้น่าเสียดายมากที่ถูกตัด เพราะมันขยายความเรื่องราวของตัวละครได้เยอะมาก แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกับฉากนี้ครับ
His Majesty.
ยี่สิบสี่ ในฉากดังกล่าวยังแสดงให้เห็นว่ามีตัวละครที่ถูกตัดออกไปที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นกวาง คุณผู้ชมคิดว่าตัวละครตัวนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นอีกคนที่มีพลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณหรือเปล่า หรือเป็นแค่อีกคนที่มีพลังวิเศษ
There you are. Matthias, get the boy out of here. Your Majesty, my orders are to never leave your side. I want my son safe.
No!
Come, Prince Ragnar, please.
Father!
ยี่สิบห้า ในฉากที่ถูกลบไปนี้ โอลาฟพาเอลซ่าและอันนาไปที่ห้องลับที่เขาค้นพบ ในห้องนี้มีหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์และบันทึก มีแม้กระทั่งบันทึกเกี่ยวกับเอลซ่าและเวทมนต์ของเธอ ตอนแรกพวกเธอคิดว่าห้องนี้เป็นของพ่อ แต่แอนนาจำได้ว่าลายมือในบันทึกเป็นลายมือของแม่เธอ เมื่อตรวจสอบบันทึกเพิ่มเติม พวกเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าแม่ของพวกเธอพูดภาษานอร์ทันดรา ซึ่งเป็นภาษาต้องห้าม และพบว่าในบันทึกระบุว่ามีตำนานโบราณสำหรับคนที่มีพลังแบบเอลซ่า ที่จะต้องเจอกับชะตากรรมอันน่าสลด ฉากจบลงด้วยสองพี่น้องอ่านสองสามบรรทัดจากบันทึกของแม่ของเธอว่าสิ่งชั่วร้ายอะไรก็ตามที่คนของฉันทำ ความมืดอะไรก็ตามที่ปกคลุมป่าของเรา ฉันไม่สามารถหันหลังให้กับอดีตได้อีกต่อไป
But that language is forbidden. Why would Mother know it? Or dare use it?
Whatever e- evil my people did,
Whatever darkness still roams our forest,
I can no longer turn my back on the past.
We need to see Lord Sorensen.
และขอบอกว่าฉากนี้ยังเชื่อมโยงถึงการตายของเอลซ่าที่ถูกตัดออกไป ซึ่งผมจะพูดท้ายคลิป อย่าพลาดนะครับผม ยี่สิบหก มีฉากที่ถูกลบไปก็คือฉากที่อันนาตื่นขึ้น และเธอค้นพบว่าความฝันของเอลซ่ากำลังเผยออกมาจริงๆ เป็นหิมะโปรยปรายอยู่เหนือศีรษะและรอบห้อง สิ่งที่อันนาเห็นก็คือภาพของแม่เธอตอนวัยเด็กที่อยู่ในป่าต้องมนต์
Hmm.
รวมถึงช่วงเวลาที่ย้อนกลับไปสู่ความขัดแย้งระหว่างแอเรนเดลกับนอร์ทันดรา และฉากนี้ก็จบลงที่เอลซ่าสร้างผลึกน้ำแข็งที่ลอยเต็มอากาศ และช่วงตรงนี้เองที่ทำให้ผู้แต่งเพลงมีความคิดในการใช้ฉากนี้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเพลง Into the Unknown ขึ้นแทน ยี่สิบเจ็ด มีฉากที่ถูกลบที่เอลซ่าใช้พลังของเธอเพื่อให้อันนาได้เห็นและได้ยินการสนทนาระหว่างพ่อกับแม่ของพวกเธอ ในฉากนั้น ราชาแอกนาและราชินีอิดูนาตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการบอกความจริงเกี่ยวกับเอลซ่าให้อันนาฟัง เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าใครจะสามารถหาวิธีช่วยเอลซ่าได้ นั่นก็คือน้องสาวของเธอ เพราะความรักของอันนาสามารถช่วยให้โลกดีขึ้นได้ ซึ่งอันนาเองก็สงสัยอยู่เสมอว่าทำไมพ่อแม่ของเธอจึงไม่ไว้ใจเธอในการบอกความจริงเกี่ยวกับเอลซ่า และพอเธอได้เห็นการพูดคุยนี้ เธอก็ได้คำตอบที่เธอต้องการ
Elsa, joy brings her powers out as strongly as fear.
But if anyone can find a way to help her, it's Anna.
You may be right about that. There's not much that girl can't do.
Her love could hold up the world.
Lucky for the world. Okay, we'll tell her when we return.
ผู้กำกับเองก็ต้องการนำเสนอฉากนี้เพื่อแสดงว่าอันนาก็เป็นฮีโร่ผู้ธรรมดา และเป็นการส่งหน้าที่ให้อันนาในฐานะราชินีของแอเรนเดลได้อย่างน่าประทับใจ แต่น่าเสียดายที่ฉากสุดกินใจและคงจะทำให้แฟนๆน้ำตาไหลได้นี้ ถูกตัดออกไป และคุณผู้ชมรู้สึกเสียดายเหมือนผมไหมครับกับฉากนี้ที่ถูกเอาออกไป
The forest and the spirits need me now, but I want to be there when they do.
You found your place. That's good. I'll be okay. Because I think I finally understand mine.
ยี่สิบแปด มีเพลงที่ถูกตัดชื่อว่า Unmeltable Me
Even though I'm made of snow. Perhaps you may recall I once needed my own flurry.
เป็นเพลงที่หลังจากทีมงานตัดสินใจว่าจะให้โอลาฟอยู่ในร่างที่ไม่ต้องพึ่งเมฆหิมะของเอลซ่าแล้ว เพลงนี้จึงเป็นเพลงที่โอลาฟฉลองร่างใหม่ของตัวเขาเองที่เป็นร่างที่ไม่ละลายของเขา ในขณะเดียวกันก็ให้ความบันเทิงแก่แขกของปราสาทไปพร้อมๆกัน โอลาฟอธิบายในรูปแบบเพลงว่าพลังของเอลซ่าแข็งแกร่งขึ้น และนั่นก็ทำให้เขาสามารถรักษาความเย็นของตัวเองได้
Refrigeration. Who is present, but not liquescent? That's right. I just.
ยี่สิบเก้า มีฉากที่ปรากฏในตัวอย่างที่เอลซ่าใช้พลังน้ำแข็งหยุดจิตวิญญาณไฟ และมีโอลาฟอยู่ข้างๆ ซึ่งในภาพยนตร์ฉากนั้นก็กลับไม่มีโอลาฟ สามสิบ มีฉากที่ราชินีอิดูนาตอนเด็กเดินทางมาที่แอเรนเดล แต่ก็ถูกตัดออกไป สามสิบเอ็ด มีฉากที่สเฟนและกวางที่เหลือกำลังวิ่งกัน ซึ่งปรากฏในตัวอย่าง แต่ก็ไม่ปรากฏในภาพยนตร์ สามสิบสอง มีฉากที่อันนาใช้ดาบฟันอะไรสักอย่าง มีในตัวอย่างแต่ก็ไม่ปรากฏในภาพยนตร์ สิ่งที่ใกล้เคียงที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ก็คือ ฉากที่อันนาใช้ดาบน้ำแข็ง สามสิบสาม มีฉากที่ราชินีอิดูนาและราชาแอกนาสได้พบกันครั้งแรก และกำลังถูกจิตวิญญาณลมเล่นด้วย ซึ่งฉากนี้ก็ไม่ปรากฏในภาพยนตร์ สามสิบสี่ มีเพลงที่ถูกตัดออกชื่อ Home
Is home, my home.
เพลงนี้ร้องโดยอันนาเป็นเพลงที่เกี่ยวกับแอเรนเดลและความรักและความอบอุ่นของอันนาที่เธอมีต่อบ้านเกิดของเธอ ซึ่งเป็นฉากที่เธอได้กลับมาอาณาจักรและกำลังถูกแต่งตั้งให้เป็นราชินีแห่งแอเรนเดล เมื่อถึงจุดหนึ่งเพลงพูดถึงความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอันนาว่าถ้าฉันสูญเสียพวกเขาไปฉันก็จะสูญเสียตัวเองด้วย แน่นอนว่าหมายถึงเอลซ่า โอลาฟ คริสตอฟ และสเฟน ซึ่งเป็นครอบครัวใหม่ของเธอ แต่เพลงก็ถูกตัดออกเพราะเพลงไม่ได้สะท้อนบทสรุปของตัวละครอื่นๆมากพอ
Hey, come here. Take this coin and go buy a custard bun for everyone. Okay. It's not creepy because I know her.
สามสิบห้า มีเพลงที่ถูกตัดออกชื่อ Get This Right เป็นเพลงที่คาดว่าน่าจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ให้คริสตอฟทำหน้าที่ท่านลอร์ด
Is it hot in here?
Uh, we're outside.
Oh. Is it hot out here?
I don't know, <laughs> um, but I think it's romantic.
Is it?
Well, I thought, kind of.
I mean, uh, yeah. Uh.
I'm sorry, I, I didn't mean to.
No. No!
ฉากนี้เป็นฉากที่พยายามแสดงความสัมพันธ์ของอันนาและคริสตอฟที่อันนาต้องการจะถูกขอแต่งงานสักที แต่คริสตอฟกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความกังวล เพลงนี้จึงนำเสนอความในใจว่าเขารักอันนามากแค่ไหน แต่ติดตรงที่ว่าเขายังมีความกลัวและความไม่มั่นใจที่จะบอกเธอตรงๆ จนตอนจบของเพลงกลายเป็นว่าอันนาคือคนที่ขอเขาแต่ง ในฉบับภาพยนตร์ที่คริสตอฟต่างหากที่เป็นคนขออาณาแต่งงาน คุณผู้ชมคิดว่าการสลับบทบาทผู้ขอแต่งงานเนี้ยเวอร์ชันไหนดีกว่ากัน สามสิบหก มีฉากที่ราชินีอิดูนาร้องเพลง All is Found แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง และในฉากนี้เป็นฉากที่เธออุ้มเอลซ่าไปมองแสงเหนือ ซึ่งเป็นฉากที่ไม่ปรากฏในภาพยนตร์ แต่มีการถ่ายออกมาให้รับชมจากทีมงานขณะที่กำลัง compose เพลงประกอบอยู่ สามสิบเจ็ด มีบทพูดที่ถูกตัดออกที่โอลาฟขอร้องอันนาว่าอย่าทิ้งเขาไป เพราะเขาไม่อยากอยู่คนเดียว
Your parents left you both, and we left Kristoff and Sven, and then Elsa left us, and if you leave, then... But there's one more thing. Please don't leave me too. Your parents left you both, and we left Kristoff and Sven, and then Elsa left us, and if you leave, then...
สามสิบแปด มีเพลงที่ถูกตัดออกชื่อ I Seek the Truth
You were here, Mother, you are gone, and you left behind a scared child.
เป็นเพลงที่พรรณนาถึงเรื่องราวและความสัมพันธ์ของตัวละครสองพี่น้อง ขณะที่เอลซ่าพรรณนาถึงแม่ของเธออย่างสิ้นหวังเพื่อค้นหาคำตอบบางอย่าง ส่วนอันนาปฏิเสธที่จะไม่ยอมให้พี่สาวปิดกั้นเธออีกต่อไป เป็นเพลงคู่ที่ทรงพลัง ซึ่งลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเป็นเพลงที่แสดงพลังเสียงของอีเดนาเมนเซลแค่ไหน โดยเฉพาะเพลงที่มีท่อนโน้ตสูง
No more doors anymore.
เพลงนี้ถูกแทนที่ด้วย Into the Unknown และบางส่วนของเพลงมีเนื้อเพลงของเพลง All is Found
Where the north wind meets the sea. No more secret.
สามสิบเก้า มีเพลงที่ถูกตัดออกชื่อ See the Sky เป็นเพลงที่ร้องโดยผู้กองแมนเทียสและเหล่าตัวละครในชนเผ่านอร์ทันรา เป็นเพลงที่หลังจากเอลซ่ากับอานาได้เข้าไปในป่าต้องมนต์และพวกเขาก็คิดว่าเอลซ่าคือความหวังที่ธรรมชาติส่งมา ที่จะพาพวกเขาออกไปจากป่านี้อีกครั้ง
Answer to a riddle we never understood.
She's just one person.
Right?
As of
สี่สิบ มีฉากที่เอลซ่ามาป่าต้องมนต์คนเดียวและได้พบเข้ากับเกล ซึ่งเอลซ่าอยู่ในชุดคลุมยาวสีม่วง สี่สิบเอ็ด มีตอนจบที่อาณาจักรแอเรนเดลไม่รอดจากคลื่นยักษ์ที่พังลงมาจากเขื่อนทำให้อาณาจักรแอเรนเดลพังทลาย และถูกสร้างใหม่ด้วยดีไซน์และวัสดุที่ได้รับการช่วยเหลือจากเผ่านอร์ทันดราเป็นตอนจบที่ถ้าจบแบบนี้ก็คงจะทำให้หนังดูแบบไม่ happy เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็คงอาจจะเป็นภาระกับพวกสวนสนุกของดิสนีย์อย่างดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์เวิลด์ที่อาจจะต้องสร้างพวกปราสาทแอเรนเดลขึ้นมาใหม่ สี่สิบสอง มีตอนจบที่เอลซ่าตาย หรือไม่รอดหลังจากที่เธอถูกแช่แข็ง เพราะจากการบอกเล่าของผู้ที่ได้ไปชมเวอร์ชั่นที่ทดลองฉาย ซึ่งเป็นการฉายที่ทีมงานจะนำหนังที่ยังไม่เสร็จไปฉาย เพื่อดูปฏิกิริยาของคนดูว่ารู้สึกยังไงกับแบบร่างแรกของภาพยนตร์ ซึ่งก็มีคนดูได้เผยออกมาว่า ตอนจบนั้นเอลซ่าตาย มันก็เลยสอดคล้องกับหลายๆอย่างที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ที่เป็นตอนจบที่แอเรนเดลถูกคลื่นซัดถล่ม ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเอลซ่าไม่ได้ไปช่วยหยุดคลื่นแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ จึงได้มีการออกแบบ concept art ของปราสาทแอเรนเดลที่สร้างขึ้นมาใหม่ ยังสอดคล้องกับการมี concept art ที่เอลซ่าเป็นร่างที่นอนสลบข้างๆนอก เป็นไปได้ว่าเป็นฉากที่เอลซ่าไม่รอดจากการตกจากพื้นน้ำแข็งที่ถล่มหลังจากที่เธอกลายเป็นน้ำแข็ง และยังสอดคล้องกับฉากที่ถูกตัดที่เธอค้นพบบันทึกของแม่เธอ และในบันทึกนั้นก็บอกว่าคนที่มีพลังแบบเธอ จะต้องเผชิญชะตากรรมที่น่าสลด โห ถ้าหากว่า Frozen สอง จบแบบนี้จริงๆ มันจะโคตร dark มากๆ แล้วก็คงจะทำร้ายจิตใจแฟนๆแบบมากๆเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ถูกตัดออกจาก Frozen ภาค สอง คุณผู้ชมชอบเวอร์ชั่นไหน คุณผู้ชมคิดว่าการที่เอลซ่าตายมันเป็นตอนจบที่ make sense หรือเป็นตอนจบที่ดีแล้วที่ถูกเอาออกไปยังไงก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับผม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชื่นชอบเกี่ยวกับคอนเทนต์สิ่งที่ถูกตัดออกจากภาพยนตร์ดิสนีย์ ผมยังมีวิดีโอที่รวบรวมข้อมูลกับสิ่งที่ถูกตัดจาก Raya and the Last Dragon แล้วก็ Encanto ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับผม